อ่าวันนี้ก็จะมาคุยก็ทำเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ อ่า เรื่องการได้เห็นได้เจออืมแล้วก็เข้าใจผิดกันอืมพอเชื่อในที่เห็น อืม แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ได้ยินเนี่ย บางอย่างนี่มันไม่เป็นไปตามอย่างที่เราเห็น หรือไม่เป็นไปอย่างที่เราได้ยินหรอก เนี่ย นะเพราะว่าจริงๆแล้วการเห็นก็ดีการได้ยินก็ก็ดี อาจจะไม่เป็นไปตามนั้น กาลามาสูตรถึงได้กล่าวไว้ไง อย่าเชื่อ เพราะเราได้ยินได้ฟังมาเนี่ย แล้วก็อย่าเชื่อเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์เรา เนี่ยอย่าเชื่อ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเราเป็นญาติเราเนี่ยอย่าเชื่อเนี่ย ต้องใช้ปัญญาไตร่ตรองก่อนเนี่ย เออ ไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นได้ยินได้เห็นนะ สิ่งที่เห็นนั้นมันจะเป็นไปตามความจริงที่เราได้เห็น จะเป็นอย่างนั้นทุกอย่างไปก็หาไม่เนี่ย เรื่องได้ยินได้เห็นเนี่ยนะนะ สิ่งที่เห็น มันอาจอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดก็ได้ นะ ในเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ว่ามีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง ผัวเมียคู่หนึ่งตอนนี้สามีนะเขาอายุมากแก่กว่าภรรยา แก่อยู่หลายปีว่างั้นเถอะอืม เอออยู่มาอยู่มาอยู่มานะสามีอายุมากอย่างว่าสังขารก็อายุมาก เมื่อถึงเข้าวัยชราเข้ามันก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะ มันจะมันเป็นอริยสัจนะอืมเป็นอริยสัจเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา นะ อยู่มาได้ไม่นานแต่งงานกันได้ไม่นานนะ สามีก็เกิดตายเออเกิดตาย ตายคนนี้ภรรยานะภรรยา ภรรยาก็เป็นคนดีก็ทำตามคำของสามีก็นะ เออก็ร้องไห้ ไปที่หลุมศพสามีนะก็ร้องไห้โอ้แล้วก็พัดแล้วไปพัดที่หลุมศพ พัดพัดพัดแล้วก็ร้องไห้ พี่ไม่น่าจากฉันไปเลยพี่ทำไมจากฉันไปไวขนาดนี้ร้องไห้คำควรนะ แล้วก็มีคนเดินผ่านเออเห็นหลายคน เออคนที่นั้นนะเขาเดินผ่านเขาก็เห็นนะเออไปก็ยังเห็นกลับก็ยังเห็นเออ เขาก็พากันคิดนะโอ้ผู้หญิงคนนี้มันช่างดีจริงๆเนาะโอ้ใครได้เป็นลูกเป็นเมียแล้วมันน่าจะดีมากกันนะเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย ก็น่าสามีตายแล้วก็ยังมาพัดมานั่งพัดหลุมศพนะ ร้องไห้คำควรนะเออนะเออก็ร้องไห้นะวันหนึ่งไปเจอกับหลวงพ่อเขาเออเจอกับหลวงพ่อครับ ก็ไปพูดกับหลวงพ่อให้ฟังให้หลวงพ่อฟังโอ้หลวงพ่อ ฉันเห็นผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะที่นั่งอยู่ตรงหลุมศพอ่ะ โอ้ยช่างดีจริงๆพ่อ ร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็นั่งพัดหลุมศพมานะอืม ช่างดีจริงๆเลยเนาะขนาดสามีตายไปแล้วนะผมพูดอย่างนี้นะพูดกับ พูดกับหลวงพ่อ อืม หลวงพ่อถามโยมไปรู้อะไรมาล่ะ ก็นั้นแต่ผู้หญิงคนนี้เขาช่างดีจริงโอ้หลวงพ่อก็เลยบอกเออมานี่มานี่ฉันจะพูดให้ฟัง จริงๆผู้หญิงคนนี้ก็ทำตามคำของสามีของเขา เออเอ้า ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มก็ถามเอ้าเขาทำยังไงล่ะหลวงพ่อก็ทำตามคำสามีของเขายังไงอ่ะ อ๋อ ก็สามีเขาบอกว่า เออ ถ้าหลุมศพกูยังไม่แห้งน่ะมึงจะเพิ่งมีผัวใหม่นะ เออ โอ้ โอ้มันก็เลยรู้ไงเนี่ยไอ้หนุ่มคนนั้นก็เลยรู้อ๋อ ยายคนนี้เขาจะมีผัวใหม่ว่างั้น <laughs> เออเขาเลยรีบมาพัดหลุมศพให้มันแห้งเออเห็นไหม <laughs> เออนี่อะไรนะก็มาพัดหลุมศพให้มันแห้งเขาจะได้มีผัวใหม่ได้ว่างั้นเขาก็ทำตามสามีของเขานะถือว่าเขาก็ดีเป็นตัวหนึ่งนะ <laughs> เออนะเออบางอย่างเนี่ยถึงได้บอกว่า นะ สิ่งที่เห็นเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่า เป็นไปตามที่เราเห็นตลอดนะอืมอย่าคิดไปว่าโอ้มันจะต้องเป็นไปตามที่เราคิดนะอืมมันเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้นะ คือบางอย่างมันไม่มันไม่อยู่ในสภาวะที่ที่เราจะออกความเห็นแล้วมันจะใช่ตามที่เราคิดนะไม่ใช่นะอืม ต้องดูไปนานๆนะเขาเขาจึงได้บอกไง ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ค่าของคนก็อยู่ที่ผลของงานนะ เออเอาเอาเอาวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ อ่าก็ขอจบแค่นี้ก่อนกันละกันอ่า